สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอปอครับ อยู่กับช่องหมอปอคนมักฟังลำครับผม มื้อนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศตอนหิมะตกครับในประเทศเกาหลีครับผม นี่ครับ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกครับ ของช่องเลยก็ได้ครับ เพราะว่าส่วนมาก ผมสิลง แต่น้องฮักแพงเนาะครับเนาะ นี่มื้อนี้สิพามาเบิ่งหิมะครับกำลังตกเลยครับ นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศหิมะกำลังตกเลยครับ ตอนนี้ครับ นี่ นี่ครับ สวยงามขนาดนะครับ นี่หิมะกำลังตกครับผม นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศหิมะกำลังตกครับ นี่ครับ โอ้ยหนาวครับหนาวแห้งครับตอนนี้ ติดลบสองติดลบสามแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนหิมะตกครับ สวยงามครับแต่หากหนาวครับผม นี่นะครับ พาชมบรรยากาศครับ สวยงามขนาดนี้ครับ ขาวเบิดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนโสมครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นสวนโสมครับ นี่ครับสวนโสมครับ ขาวเบิดเลยครับ สวนโสมขาวไปแล้ว บรรยากาศครับ นี่ครับ โดยรอบครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ครับมาเบิ่งกันต่อเลยครับ เบิ่งมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับเบิ่งโลดครับหิมะ เต็มหมดเลยครับ ขาวหมดเลยครับ นี่ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ เต็มหมดแล้วครับหลังคงหลังคาครับ ครับ ยางขาวหมดเลยครับ โอ้ครับ ขาวหมดเลยครับหิมะ ครับไกลๆครับโอ้สวยงามครับ สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศครับ นี่ครับภูเขาภูเขาครับ นี่ นี่ครับหิมะ ขาวหมดเลยครับ ตกเรื่อยครับมื้อนี้อาจจะตกเบิดมื้อครับผม นี่ครับ เดี๋ยว จะอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ได้ครับอู้ยางหนาว ยางหนาครับผม หิมะครับ อยู่ครับ โอ้อากาศก็ได้ครับ อุ้ยหนาวครับยางหนาวเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนหิมะตกครับผม ก็เลย เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับ ครับหิมะขาวครับ ขาวไปเบิดแล้วผู้ครับต้นไม้ต้นหยังครับ ขาวเบิดแล้วครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งต้นไม้ต้นหยังครับครับ ขาวเบิดแล้วครับ สวยงามครับ แต่เสียอย่างเดียวหนาวครับ นี่นะครับ ครับบรรยากาศโดยรอบครับ โอ้ยตกมาหนาวขนาดครับตอนนี้ครับ อุณหภูมิตอนนี้ ติดลบสองติดลบสามครับ นี่นะครับ บรรยากาศ โดยรอบเขาครับ ฝากติดตามช่องให้เด้อครับผมเดี๋ยวจะอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมนี่ ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับสวัสดีครับ